พระไพศาลวิสาโล นามเดิม ไพศาลวงศ์วรวิสิทธิ์ ท่านเป็นชาวกรุงเทพ เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า แผนกศิลปะ จากโรงเรียนอัสสัมชัญ และสำเร็จการศึกษาชั้นอุดมศึกษา จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ สาขาประวัติศาสตร์ สมัยที่เป็นเด็กนักเรียนชอบทำกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ ต่อมาเริ่มสนใจปัญหาด้านสังคม จึงเข้าร่วมกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาชนบทในโรงเรียน เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี ได้อ่านงานเขียนของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ จึงได้ปลูกฝังความเป็นพุทธตั้งแต่นั้นมา และได้เริ่มเขียนบทความตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมต่อเนื่องเรื่อยมา ทั้งในระหว่างที่ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านเคยเป็นสารานียากร วารสารปาจารยสารอยู่ถึงหนึ่งปีเต็ม ท่านมีความสนใจด้านการเมือง ได้เข้าร่วมประท้วงในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อมาช่วง หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า เคยไปร่วมอดอาหารประท้วงตามแนวอหิงสา จนกระทั่งถูกล้อมปราบในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และถูกคุมขังเป็นเวลาสามวัน เมื่อออกจากคุกแล้ว ได้มาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่กลุ่มประสานงานศาสนาเพื่อสังคม จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยเน้นงานด้านสิทธิมนุษยชนช่วยเหลือผู้ถูกคุมขังด้วยสาเหตุทางการเมือง ซึ่งสามารถดำเนินการประสบผลสำเร็จ โดยนักโทษได้รับนิรโทษกรรมเป็นจำนวนมากในที่สุด พระไพศาลวิสาโลอุปสมบทเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ วัดทองนพคุณ กรุงเทพมหานคร ท่านเรียนกรรมฐานจากหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภวัดสนามใน ก่อนไปจำพรรษาแรก ณ วัดป่าสุขโต อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ โดยศึกษาธรรมกับหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสุขโต แต่ส่วนใหญ่จะจำพรรษาอยู่ที่วัดป่ามหาวัน หรือภูหลง เพื่อรักษาและอนุรักษ์ป่า นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรม การปฏิบัติธรรม พัฒนาจริยธรรม และโครงการเผชิญความตายอย่างสงบ และเป็นประธานเครือข่ายพุทธิกา อีกทั้งยังเป็นกรรมการในองค์กรและหน่วยงานสำคัญต่างๆอีกมากมาย พระไพศาลวิสาโลได้ชื่อว่าเป็นพระสงฆ์นักกิจกรรมหัวก้าวหน้า ที่สามารถเชื่อมโยงความรู้ทางด้านพุทธธรรม มาอธิบายปรากฏการณ์ของชีวิตและสังคม ในบริบทของสังคมสมัยใหม่ อย่างเข้าใจง่าย ชัดเจน เป็นรูปธรรม มีทักษะในการอธิบายหลักธรรมที่ยากและลึกซึ้งให้เห็นเป็นเรื่องง่าย ทำให้คนรุ่นใหม่เกิดศรัทธาและเห็นความสำคัญของธรรมะ ว่าเป็นเรื่องน่าใคร่ครวญศึกษาและปฏิบัติตามได้ไม่ยาก นอกจากนี้ท่านยังได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ปัญญาชนสยาม เป็นนักคิด นักวิชาการ รากแก้วแห่งภูมิปัญญา และนักเขียนชั้นแนวหน้าท่านหนึ่ง และเป็นกำลังสำคัญในหมู่ผู้แสวงหาทางออกให้สังคมไทยและโลกโดยสันติวิธี ท่านมีผลงานเขียนต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทั้งหนังสือ งานแปล และบทความ ปัจจุบันมีผลงานหนังสือมากกว่า สองร้อย เล่ม โดยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ท่านได้รับรางวัลชูเกียรติอุทกภัณฑ์ ในสาขาศาสนาและปรัชญา จากผลงานหนังสือชุด พุทธศาสนาไทยในอนาคต แนวโน้มและทางออกจากวิกฤต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านได้รับรางวัลศรีบูรพา และรางวัลแด่ความดีงามของมวลมนุษย์ พลังแห่งความดี ในงานคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่สอง ได้รับรางวัลนักเขียนอมตะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมูลนิธิอมตะ และรางวัลเกียรติยศอื่นๆ รวมทั้งปริญญากิตติมศักดิ์อีกมากมาย เช่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รวมทั้งศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาปรัชญาและศาสนา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในปีเดียวกันอีกด้วย จวบจนตลอดสามทศวรรษแห่งการครองผ้ากาสาวพัสตร์ แม้ท่านจะมีผลงานช่วยเหลือสังคม อนุรักษ์ธรรมชาติ และส่งเสริมการปฏิบัติภาวนามากมาย แต่พระไพศาลวิสาโลยังคงยืนยันว่า ชีวิตอาตมาเป็นแค่พระอย่างเดียว ก็เป็นเกียรติและประเสริฐสุดในชีวิตแล้ว ไม่มีอะไรสูงสุดกว่าการเป็นพระ ที่เหลือเป็นส่วนเกิน